วัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกาค่ะ บ้านที่ป้าอ้อยอาศัยอยู่ มองออกไปข้างนอกบ้าน สนามหญ้าเต็มไปด้วยน้ำแข็งค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าสู่ฤดูหนาวเลยนะคะ อากาศหนาวเย็นมาก เมื่อวานนี้มีหิมะค่ะ หิมะโปรยปลายหรือไอ้ snowflake นั่นแหละ ที่เขาเรียกว่า snowflake เนี่ย โปรยปลายตั้งแต่เช้ายันเย็น แล้วก็มีหิมะประปราย ไม่ได้ตกหนัก แต่ก็เป็นทั้งวันเลย แล้วก็อากาศหนาวเย็นมาก เช้านี้ตื่นขึ้นมา -11 องศาเซลเซียสค่ะ ว้าว นี่ขนาดยังไม่ถึงฤดูหนาวเลยนะ ป้าอ้อยจะทนไหวไหมเนี่ย แขนที่เป็นอย่างเงี้ย ตอนนี้หัวไหล่ข้างขวามีปัญหามาตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาแล้วค่ะ ไปหาหมอมา หมอเอ็กซเรย์ให้ แล้วก็บอกว่า นี่ไงคุณดูเอ็กซเรย์สิ ไม่เป็นไรเลย อ้าว แต่หมอก็ส่งไป therapy เนาะ ส่งไปกายภาพบำบัด ไปทำอยู่ 3 วัน ยิ่งทำยิ่งเจ็บเลิกไปเลยค่ะ แล้วก็เอาท่ากายภาพเนี่ย กลับมาทำเองที่บ้าน ก็เช่นเดิมค่ะ เจ็บ แล้วยิ่งนี่เข้าหนาวหนาวแบบนี้นะ คุณลุงบอกว่ายิ่งถ้าหนาวมากเนี่ย มันก็ยิ่งเจ็บมาก จริงด้วย บางวันเนี่ยเจ็บมาก บางทีก็เจ็บตรงนี้ บางทีก็เจ็บตรงนี้ แต่ก็ต้องทนเนาะ แล้วเราอายุมากแล้วไง ทำอะไรต้องระวังให้มากๆ เผลอผายไปก็แบบนี้แหละ นี่มันเข้าเดือนธันวาแล้ว ยังไม่ดีขึ้นเลย แต่อีก 2-3 วันจะไปหาหมออีกทีนึงค่ะ วันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องในอเมริกาแหละมาแชร์ให้ฟังค่ะ ก็จากที่ใครต่อใครโพสต์กันมากมายทีเดียวว่าอยากจะมาทำงานที่อเมริกา อยากจะมาหางานทำที่นี่ จริงค่ะ ที่นี่เนี่ยงานเยอะมากเลย หันไปทางไหนก็มีแต่งานให้ทำ ขออย่าได้เลือกงาน ป้าอ้อยแก่ๆอย่างนี้ยังอยากไปทำเลย แต่คุณลุงน่ะชอบพูดว่า ขอคิดดูก่อน ขอคิดดูก่อน คิดเป็นปีๆเลิกขอแล้วค่ะ ป้าอ้อยไม่ออกไปทำหรอก เพราะว่าไม่ออกไปทำก็ใช้เงินคุณลุงแหละ จะซื้ออะไรจะใช้จ่ายอะไร ป้าอ้อยไม่มีเงินค่ะ มาอยู่นี่ไม่มีเงินเลย ไม่มีเงินแม้แต่สลึงเดียว <laughs> เพราะว่าคุณลุงเป็นคนใช้จ่ายออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างที่อยู่ที่นี่ค่ะ แต่ด้วยที่เราใช้จ่ายกันอย่างประหยัดและอยู่กันอย่างพอเพียง เราก็อยู่ได้อย่างไม่เป็นทุกข์ค่ะ วันนี้ป้าอ้อยก็ได้ไปอ่านนะคะ เรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่ง เขาเป็นคนไทยนั่นแหละ เขาไปทำงานขับรถไฟค่ะ คุณผู้ชายคนนี้เขาไม่ใช่หนุ่มๆแหละ เขาเป็นหนุ่มใหญ่แล้ว เมื่อก่อนเขาขับรถเมล์อยู่ในอเมริกาเนี่ยแหละ แต่ตอนนี้ไปขับรถไฟที่เขาเรียกระบบว่าระบบไฟฟ้าของ Sound Transit นะคะ เป็นการขับรถไฟที่วิ่งบนรางนั่นแหละ น่าจะเป็นรถไฟที่เรียกว่า passenger เนาะ passenger ทีนี้เขาก็เอามาเล่าให้ฟัง เขาก็บอกว่าตอนนี้กำลังมีการเปิดรับสมัครพนักงานกันอยู่พอสมควรทีเดียวค่ะ เขาก็อยากบอกว่าเขาเป็นเพียงคนไทยคนเดียวนะ ที่ขับรถไฟที่นี่ เขาอยากให้มีคนไทยไปทำงานที่นั่นกันเยอะๆ เขาก็เลยเอาข่าวคราวมาบอก เขาบอกว่ารายได้ที่ขับรถไฟ หรือเรียกว่าอะไรนะ train driver ได้ไหม ไม่รู้เหมือนกัน ตำแหน่งไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ เป็นงานที่อาจจะมีรายได้ไม่เท่ากับอาชีพอื่นๆ ไม่เท่ากับงาน IT แต่ก็หมดปัญหาเรื่องของความเครียดสะสม องค์กรเนี้ยมีสวัสดิการหรือ welfare มากมาย ไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพ การรักษาตา การรักษาฟันของทั้งครอบครัวเลยนะ แล้วก็ยังมีบำนาญให้ด้วย มีการขึ้นรถเมล์ขึ้นรถไฟฟรี มีวันหยุดพักร้อน มีวันลาป่วย มีการจ่ายเงินในวันหยุดนักขัตฤกษ์ มีการจ่าย OT แล้วก็สวัสดิการหลายอย่างอีกมากมาย แค่เล่ามาก็น่าสนใจเนาะ เขาก็บอกว่าถ้าคุณอยากรู้อะไรเนี่ย เขาก็แนะนำให้เข้าไปในออนไลน์ขององค์กรเพื่อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็เข้าไปสมัครกัน มาว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาคุณจะไปสมัครเขาก็ต้องการประสบการณ์ แต่เนื่องจากไม่ค่อยมีคนเข้าไปสมัคร แล้วความต้องการก็มีสูงมากขึ้น ทำให้องค์กรเนี่ยรับคนที่ไม่มีประสบการณ์ แต่เขาเอาคุณไป train เพื่อในการทำงานในตำแหน่ง แล้วก็ยังมีต้องสิ่งที่ต้องการคือทักษะในการฟัง คุณจะต้องฟังและสื่อสารได้แม่นยำพอสมควรทีเดียว การรับคนเข้ามาเนี่ย การ train ก็ไม่ได้โหดร้ายจนเกินไป เขาบอกว่าผมก็อยากนำเอาโอกาสมาแบ่งปันให้กับคนไทยด้วยกัน ได้เข้ามาอยู่ในองค์การที่สามารถจะทำให้คุณเติบโตและก้าวไปข้างหน้า และทำให้ชีวิตครอบครัวของคุณมั่นคง คุณพี่คนนี้เล่าว่า ถ้าสมมติว่า อยากเลยมาถามว่า งานในอาชีพนี้มันยากมากน้อยแค่ไหน เขาก็บอกว่า ให้นึกอย่างนี้ คุณมีมีดอิโต้หนึ่งเล่ม ถือเอาไว้เพื่อปอกทุเรียน นั่นแหละ คุณจะทำยังไงบ้าง มันไม่ใช่ทำไม่ได้ มันทำได้ แต่จะต้องมีวิธี ต้องใช้เวลา ต้องใช้ความสามารถของคุณทีเดียว มันไม่มีอะไรหรอกที่เรียกว่าง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก เขาบอกว่าหากคุณสนใจเนี่ยให้เข้าไปในเว็บไซต์ที่เรียกว่า King County แล้วก็หาข้อมูลในตำแหน่งที่เรียกว่า Light Rail Operator คุณจะได้เข้าไปอ่านรายละเอียดต่างๆเหล่านั้น มีหลายคนมากเลยก็เข้าไปถามเกี่ยวกับเรื่องของภาษา เพราะว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่เรื่องภาษาก็ยังมีปัญหาอยู่ เขาก็บอกว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิด เพียงแต่คุณฟังและเข้าใจแล้วคุณพอที่จะพูดได้สื่อสารได้ การแก้ปัญหาของเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าหากมีปัญหาเกิดขึ้น สิ่งที่ต้องมีก็คือสติ มีการฟังการสื่อสารและคำสั่ง เพราะมันอาจจะมีบางครั้งที่คุณขับรถไปแล้วเกิดเหตุไม่คาดการเกิดขึ้น สิ่งที่คุณต้องทำคือการรายงานไปยังผู้บังคับบัญชา และ ฟังคำสั่ง ให้ชัดเจน รวมทั้งปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ปัญหาที่เกิดขึ้นกับงานที่เขาได้เจอ เป็นยังไงบ้าง ฟังดูแล้วน่าสนใจไม่ใช่น้อย ป้อยเชื่อเนาะว่าเขาไม่ได้รับเฉพาะผู้ชายนะ ฟังแล้วเป็นไง โอกาสเนี่ยมันมีมากมายก่ายกองสำหรับคนที่อยากทำงานและไม่เลือกงาน และที่สำคัญโอกาสของคนที่นี่อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของอายุ เขาไม่เคยสนใจว่าคุณจะอายุ 60 แล้ว หรือคุณอายุ 70 แล้ว หากคุณยังทำงาน คุณจะได้ทำงานใน ความเหมาะสมของคุณ และคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเลือก เมื่อใครได้เข้ามาและมีโอกาสเข้ามาอยู่ที่อเมริกา มาหาเงิน มาหางาน เป็นเรื่องที่ง่ายที่สุด แล้วก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำกลับบ้าน แต่ถ้าคุณยังไม่มีโอกาส คุณต้องหาโอกาส จะมาได้อย่างไร จะมาอยู่ที่นี่ด้วยวิธีไหน คุณคงจะต้องไปศึกษาอีกเยอะๆ แต่อย่างหนึ่งที่ป้าอ้อยอยากจะขอทุกคนคือ อย่ามาอย่างผิดกฎหมาย อย่าหลบหนีเข้าเมือง อย่าโดดวีซ่า แล้วเมื่อคุณได้มีโอกาสไปอยู่ คุณจะได้ไม่ทุกข์ใจ แต่ถ้าคุณคิดแล้วคิดไปคิดมา คุณไม่มีโอกาสมา ก็ไม่เป็นไร บ้านเราที่เมืองไทยมีงานให้ทำเยอะแยะ อย่าเลือกงาน งานอะไรก็ทำไป มันก็จะมีรายได้กับครอบครัว อย่าบอกนะ ว่าป้าอ้อยสบายแล้วสิ รู้ไหม ก่อนที่จะสบายแบบเนี้ย ป้าอ้อยเคยลำบาก และเชื่อว่าลำบากมากกว่าพวกคุณอีกหลายคน เพราะความอดทน อดหอมรอมริบ และเป็นคนขยัน มานะ บากบั่น ดิ้นรนด้วยตัวเอง ทุกวันนี้ป้าอ้อยบอกได้เลยว่า ชีวิตป้าอ้อยสุขสบาย ไม่ใช่สุขสบายเพราะคุณลุงเลี้ยง หรือว่าคุณลุงเป็นคนจ่ายค่าใช้จ่ายทุกอย่างที่ป้าอ้อยต้องซื้อต้องใช้ แต่พื้นฐานของป้าอ้อยแล้ว ป้าอ้อยไม่ได้ลำบากเลย ที่จะมาอยู่ที่นี่หรือจะอยู่เมืองไทย หากใครอยู่อยากรู้ว่า อ้าว แล้วป้าอ้อยมาอยู่ที่นี่ทำไม เดี๋ยววันหน้ามาเล่าให้ฟังอีก แต่ในคลิปหลายๆ คลิปป้าอ้อยก็เล่าให้ฟังไปบ้างแล้ว สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน และเราจะเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป จะสรรหาเรื่องราวดีๆ ที่มีความสำคัญและมีสาระ มาแชร์ให้กับทุกท่านได้ทราบ ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วย แล้วเราเจอกันใหม่นะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ